สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเจริญจะมาสอนเด็กๆในหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ได้มาจากชาวนาทำนาปลูกข้าว แล้วนำไปผลิตเป็นข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเมื่อนำมาสีเป็นข้าวสาร สามารถนำไปทำเป็นแป้งสำหรับทำขนมต่างๆ และนำไปหุงเป็นข้าวสวยได้ด้วยนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกจะมีเปลือกหุ้มเมล็ดข้าวที่อยู่ด้านใน เปลือกของเมล็ดข้าวจะมีสีเหลือง เรียกว่าข้าวเปลือก ข้าวสารมีสีขาว เม็ดยาวรี ปลายทั้งสองด้านแหลมมน เกิดจากการนำข้าวเปลือกมาขัดสีให้เปลือกสีเหลืองด้านนอก หลุดออกแล้วจะได้เป็นข้าวสาร ประโยชน์ของข้าว คือช่วยให้ร่างกายเติบโต มีสุขภาพอนามัยที่ดี ให้พลังงานไว้สำหรับใช้ในการเคลื่อนไหวและทำสิ่งต่างๆ การดูแลและการเก็บรักษาข้าว เราควรเก็บรักษาไว้ในที่แห้ง ใส่ถังหรือถุงที่ปิดมิดชิด ป้องกันสัตว์มากัดกิน เมื่อเด็กๆรู้จักประโยชน์ของข้าวแล้วนะคะ เราควรทานข้าวให้หมดจานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปการสอนวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ